สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศรอบตัวของผมในวันนี้เป็นบรรยากาศของความสวยงามแบบเรียบง่ายของชนบทแห่งหนึ่งที่อยู่ภาคกลางใกล้ๆกรุงเทพ ที่นี่มีพื้นที่ปลูกข้าวที่อุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นยังมีภูเขามีทิวทัศน์ที่สวยงามอีกทั้งยังมีทะเลที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นประจำ แต่ที่นี่ไม่เพียงแค่นั้นครับมีต้นไม้ชนิดหนึ่งอยู่เบื้องหลังผมเป็นแนวยาว หลายคนรู้จักดีคือต้นตาล ต้นตาลพูดถึงแล้วอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนต้นไม้ประจำจังหวัดที่นี่ หลายคนคงร้องอ๋อครับที่นี่คือเพชรบุรี แต่แค่นั้นยังไม่น่าที่จะประทับใจหรือน่าสนใจ ที่นี่ชาวบ้านย่านนี้มีอาชีพในการขึ้นต้นตาล นะครับ แต่ที่น่าพิศวงก็คือว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของคุณยายคนหนึ่งอายุกว่า 80 ปี ทุกวันนี้ยังดำรงชีพอยู่ด้วยการขึ้นต้นตาล ตามไปดูกับผมครับว่าคุณยายวันนี้อยู่อย่างไรครับ ชายช่วงนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้างเนี่ยนอกจากขึ้นตาลแล้วทำอะไรกันบ้าง
แล้วต่างก็ ไอ้ที่นาที่วางเปล่าก็เราก็จะส่วนใหญ่ก็จะวางถั่วเขียว
อ๋อหว่านถั่วเขียวเรียกว่าไม่ให้นามันพักเลยนะได้ใช้ประโยชน์ทุก
นะครับ จะได้ จะได้ประโยชน์นาแรงอีก
ครับ
เราจะขึ้นตาล
ครับส่วนใหญ่ก็คือการหว่านถั่วเขียว
วางถั่วเขียว
ครับ
ครับ
แล้วหว่านอย่างนี้มันจะขึ้นเหรอพี่
ขึ้นเดี๋ยวรถไถมาไถ
อ๋อเดี๋ยวเราถ่ายมาถึง
ทีนี้ครับเขาถั่วเขียวเขาจะไม่ชอบความชุ่มชื้นมาก
ครับ
พอชุ่มๆแล้วก็ใช้น้ำค้างครับเนี่ยอยู่ได้
ครับ ครับ ครับอ๋อนั่นแม่กำลังหว่านถั่วเขียวอยู่ใช่ไหม
นี่หน้า ครับ ครับครับ
แม่ สวัสดีครับแม่ครับ ทำอะไรอยู่แม่
หวานถั่ว
ฮะ
หวานถั่วอยู่
หว่านถั่วเขียวอยู่
จ้า
เหรอ แล้ว หว่านอย่างนี้ทุกปีเลยเหรอทำกี่ไร่อ่ะ
ทำแค่ถุงนี่3 ไร่นะ
3 ไร่โห3 ไร่นี่ได้ถั่วเขียวเยอะไหม
ได้เยอะ
ได้เยอะ เยอะนี่เท่าไหร่กี่กิโล
100 กิโลได้
2 กิโล2 กิโลต้มกินวันเดียวก็หมดอีก
100 กิโลได้
อ๋อ100 กิโล
จ้า
อย่างนี้ก็ทำขายด้วยใช่ไหม
จ้า ใช่
คุณยาย
จ้า
วันนี้ขึ้นตาลหรือยัง
ย่าง
ยังเหรอ แล้วตอนนี้ก็กำลังหว่านถั่วเขียว
จ้า
ครับเดี๋ยวหว่านเสร็จแล้วจะไปขึ้นหรือเปล่าวันนี้
ขึ้น
ไปขึ้น
จ้า
คุณยายสอนผมขึ้นได้ไหมวันนี้
ได้
อยากขึ้นอย่างผมนี่จะขึ้นรอดไหม
<laughs> จะคืนรอดเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
ขึ้นตาลเนี่ยมันต้องมีชุดมีอะไรไหม
ชุดนี้แหละ
ไม่หมายถึงอ๋อจะ
มี
กางเกงยีนนี่ขึ้นไหวไหมเนี่ย
จะไหวเปล่าหนักอะ
<laughs> เดี๋ยวลองดูนะ
จ้ะ
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวคุณยายหวานถั่วเขียวให้เรียบร้อยก่อนนะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวพาผมไปขึ้นตาลหน่อยนะครับครับ ยังไงสะพายยังไง อย่างนี้เหรอ
อ้าว
ว่ามันพลุงพลังเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ขึ้นรอดไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นจับตรงนี้ใช่ไหมคุณยาย
ใช่ใช่ใช่
อยากเป็นคนเพชรนะ ถอดรองเท้าด้วยอย่างเงี้ยชับดี โอ้ สบายคุณยาย ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้ยเสียวคุณยาย เสียว โอ้ย ไหวแล้วเนี่ยขาสั่นแล้วคุณยายขาสั่นแล้ว อะ ลงเหรอ ถอยหลังลงนะคุณยาย โอ้ยไม่รอดแล้วคุณยายไม่ไหวไม่ไหวขาสั่นว้าย ขาสั่นเลย ไม่ได้กินแล้วตาลผม โอ
เป็นยังไงเหนื่อยไหม้
ย
เหนื่อยไหม
ไม่ไหวคุณยาย
ไม่ไหว
จะเป็นลม <laughs> จะเป็นลม ขาสั่นเลย <laughs> คุณยายขึ้นดีกว่านะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวเอาคุณยายขึ้น ไหนดูคุณยายขึ้นหน่อยเอาเดี๋ยวผมเชียร์เป็นกำลัง เอาแค่นี้ โอ้โหคุณยายสุดยอดจริงๆเลย <laughs> ผมอายุแค่นี้ยังสู้คุณยายไม่ได้เลย คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
77
77เหรอ
ใช่
เอาผมนึกว่า80กว่า แต่คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะ ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงไหนคุณยาย
ช่วงอายุ40 กว่าๆ
อ๋อ40กว่า อ๋อแม่นี่ขึ้นตาลมาตลอดเลยเหรอ40กว่าพี่
ครับ
ครับ แล้วทำไมปล่อยให้แม่ทำอ่ะ
ก็ห้ามแก
ฮะ
ก็บอกเขาขอร้องแกว่าอย่าขึ้นเลยเพราะมันอายุมากแล้ว
ห้ามใช่ไหม อ๋อ ครับ แล้ว
แต่แกก็ไม่ยอมมันเป็นความสุขของแก
อ๋อคุณยายมีความสุขนะ
จ้ะ
ครับเหมือนแม่ผมเลยอายุมากเลยนะก็ไม่ยอมหยุด แม่ผมเนี่ยเป็นชาวสวนปลูกผักปลูกอะไร80กว่าก็ยังปลูกผักอยู่เลย
อ๋อ
อืมแล้วคุณยาย ขึ้นเนี่ยขึ้นทุกวันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ขึ้นทุกวัน
ขึ้นทุกวัน
วันเช้าเย็น
วันละเช้าเย็น วันหนึ่งวันหนึ่งขึ้นกี่ต้นคุณยาย
ประมาณ4-5 ต้น
สี่ห้าต้น สี่ห้าต้นในน้ำตาลเยอะไหม
2 กิโลได้
2 กิโลตัวปริมาณน้ำตาล2 กิโล หรือว่ายังไงตัวน้ำมันใช่ไหม2 กิโล
เนื้อที่เป็นเนื้อ
อ๋อถือเป็นเนื้อ
ใช่
อืม คือพอเราขึ้นมาเราได้น้ำแล้วเนี่ยนะ เรายังต้องเอาไปทำอะไรไปเคี่ยวเหรอฮะหรือไง
ต้องไป กรองใส่กระทะเทติดไฟ
อ๋อไปกรอง
ใช่
ได้มาปั๊บเราต้องกรองเราต้องเคี่ยวเลยใช่ไหมพี่สมชาย
ใช่
อ๋อ
ใส่ไฟให้พลุ่ง
ครับแล้วใช้เวลาเคี่ยวนานไหมครับเราต้องคอยคนไหมหรือว่าปล่อยมันทิ้งเลย
ไม่ ต้องคนไปคนเอาตอนที่ปุดแล้วเขาเรียกว่าปุดแล้ว
อืม ปุดปุดก็คือเดือดแล้ว
ใช่
เออ พร้อมที่จะเป็นน้ำตาลข้นแล้วอะ
อ๋อ
ต้องพอปุดแล้วก็ยก
มันเริ่มเหนียวว่าง่ายๆนะเริ่มจับเป็นตัว
เริ่มแล้วพอยก พอได้จังหวะพอได้ที่ก็ลงจากกระทะแล้วก็นั่นคือปุด แล้วก็มากวน
อ๋อ ครับครับ ครับ แล้วไอ้พวกกระบงกระบอกเนี่ย ใช้อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ใช่
หลายสิบปี ไม่เราต้องดูแลรักษามันยังไงบ้างเพราะ
มันก็ มีแตกมั่งรั่วมั่งอะไรหนูกินตัวกินอะไรมันก็แตกเรื่อย
อืมอ๋อ แตกบ้างมี
แล้วก็ทำแทนเรื่อยไป
แต่ว่าเราพอเราเทใส่น้ำตาลเสร็จแล้วเราต้องมาล้างมาอะไรไหม
ต้องมาล่างมารุม
อ๋อต้องมาลมด้วยไม่ใช่ล้างตากแดดธรรมดาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ระรุมแต่ไฟ
คุณ ลมแต่ไฟคุณยายพาไปดูไอ้ที่เคี่ยวน้ำตาลหน่อย
มา
ไปช่วยไปดูหน่อยอ๋อน
เนี่ยี่
อันนี้เหรอพี่สมชาย
เตา
เตานี่เราคิดกันเองหรือยังไงเนี่ยหรือมันเป็นความรู้ตั้งแต่สมัยโบราณเขาทำมันแบบนี้
คือ ตอนนี้เตาเป็นเตาชุดนี้เป็นเตาที่ประยุกต์ขึ้นมาแล้ว
อ๋อประยุกต์ขึ้นมาแล้ว
ประยุกต์ขึ้นมาแล้วใช้แกลบใช้เศษขยะใบบงใบไม้ใช้ได้หมด แต่สมัยก่อนต้องไปตัดฟืนต้นใหญ่ๆมันในป่าเนี่ยต้องมาทำ
อืม อ๋อ
มาใส่
สมัยก่อนก็ใช้เตาแบบไอหินสามเส้าอะไรทำนองนั้นใช่ไหม
ตอนหลังนี้ ก็ไม่ใช่ก็ทำเป็นรูปเตาเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ฟืน
อืม อ๋อ
ใส่พวกขยะพวกเศษขยะนั่นไม่ได้
ไม่ได้
มันจะไม่ลุก
อืม
ทีนี้มาตอนนี้คือเขา
ครับ
ตอนหลังนี่ก็มาประยุกต์กันอะไรกันมันเนี่ย
มาประยุกต์
ใช้แกลบเดิมก็ใช้แกลบตอนนี้เป็นเศษขยะบางใบมงใบไม้แล้วมาใส่ใช้ได้หมด
อืม โอ้เยี่ยมมาก
ครับ
ไอความคิดที่ประยุกต์มาเนี่ยพอมี พี่สมชายพอรู้ประวัติไหมว่ามันเป็นเรื่องของชาวบ้านคิดกันเองหรือว่า
ก็ชาวบ้านคิดกันชาวบ้านคิดกันเอง
อ๋อ ครับ
มาดัดแปลงกันเองใช้ภูมิปัญญากันเองอะไรกันเองครับ
อืม ครับ ครับ
แล้ว
ครับ
มัน
คุณยายใช้เตาแบบนี้มานานหรือยังกี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
จ้า
อ่า คุณยายทำเองหรือพี่สมชายทำให้
ลูกลูกลูกเขาทำกันลูกเขาพาเขาทำกันยายได้
อ๋อ นึกว่าคุณยายมีความสามารถทุกอย่างเลย <laughs> คุณยาย
ยาย ยายไม่ได้ทำ ยายทำเป็นแต่สมัยเก่า
อ๋อสมัยเก่า
ปั่น
นี่อย่างนี้เขาเรียกปุดหรือยังเนี่ยยัง
ยัง
ยัง
อันนี้ยัง
นี่เรียกพลุง
อันนี้พลุ่ง
ใช่
อ๋อ อันไอปริมาณขนาดนี้ได้น้ำตาล2 กิโล
นี่วันนี้ได้มีเถียงได้มั้งเนี่ย
ฮะ
ได้ประมาณกิโลประมาณ
เถียงปูด
อ๋อประมาณกิโลกว่าๆคุณยายทำน้ำตาลเนี่ยทำเพื่อกินเองหรือว่ายังไง
ทำเพื่อกินเองมั้ง ก็
อืม
ใครคัดเรืออะไรก็เขาก็มาซื้อกินไป
อ๋อส่วนหนึ่งก็เอาไปถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้อะก็แบ่งปันกันไป
ใช่
อืมกิโลเท่าไหร่คุณยาย
60
60
เพลงไหมนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยซื้อน้ำตาล
เพลงไหมนะ กินอะไร
ฮะ
กินอะไร
กินแต่ว่า
กินต้ม หมูอย่างเดียว
ไม่น้ำตาลกินแต่ว่าคนอื่นซื้อไม่
เลย
เคยไปซื้อเลยไม่รู้เลยว่าน้ำตาลแพงไหม
ใครคนซื้อว่าแฟน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน พี่สมชาย
ครับ
น้ำตาลจากน้ำไอจากต้นตาลเนี่ยราคา60เนี่ยถือว่าแพงไหม
ผมว่าไม่แพงนะครับ
ผมว่าถูกไปด้วยนะ
อืม
เพราะว่ากว่าจะมาเป็นน้ำตาลแต่ละกิโลเนี่ยต้องมีความเสี่ยงนะคุณยายต้อง
โอ้โฮ อัตราเสี่ยงต้องขึ้นต้องลงต้อง
แล้วต้องมา
ครับ กว่าจะได้มาเนี่ย
อะไรนะมาเคี่ยวมาอะไรอีก
คือมันเป็นแบบนี้มันก็ขึ้นมายอดตาลนะมันใช่ว่ามันใช่ว่ามันสร้างได้นะ
อืม
บางรองเนี่ยมันนวดแล้วอะ
อืม
เขาไม่ได้กินมั่งอะไรมั่งวะเนี่ย
อ๋อ
มันอัตรา มันเป็นที่ว่ามัน
ครับ
กำหนดเองไม่ได้ฮะชี้ไม่ได้เลยว่าต้องเป็นอย่างงี้นะต้องเป็นอย่างงี้นะไม่ได้เลยอยู่ที่จังหวะของเขา
อืม อยู่ที่จังหวะ
อยู่ความพอดี
แล้วมันได้ทุกปีไหมเอ้ยทุกวันไหมหมายถึงว่าต้นตาล
ทุกวันทุกวัน
อ๋อถ้าเราขยันนี่เราก็เก็บได้ทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ถ้าไม่เก็บมันจะเป็นยังไงถ้าไม่เก็บ
มันก็เสียน้ำตาลมันก็เสียมันก็บูด
ไม่ใช่หมายถึงว่าบนยอดมันนะ
บนยอดมันก็
มัน
มันเรียกว่าตัวที่เคยไล่อยู่อะเคยไล่อยู่แต่ไม่ไล่เนี่ย ก็มี
อ่า
พอจะปรับตัวได้เหมือนเดิมก็ใช้เวลาพอสมควรหยุดไป
มันคล้ายๆ ไม่คล้ายๆต้นยางเหมือนกันใช่ไหมถ้าไม่เปิดหน้ากรีดทุกวันเนี่ยมันก็จะ
ใช่ๆๆมันก็ไม่ออก
อืม
แต่ตัวไอ้อย่างนี่พอไปเปิดหน้าพับเนี่ยเขาก็ออกเหมือนเดิมแต่อันเนี้ยจะมี
อ่า อ่ามันต้อง
ในเรื่องของอะไรล่ะ
อืม
หยุด
หยุด
การหยุดการที่มาผิดธรรมชาติผิดวิสัยทัศน์ผิดอะไรเป็นลักษณะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ผิดกฎเกณฑ์เขาอะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำต่อเนื่องอ่า
ต้องทำให้ต่อเนื่อง
ครับ
ไม่เจ็บปวดจริงๆอะถึงจะต้องหยุด
อืม
ไอ้คนที่ว่าต้องเจ็บป่วยธรรมดาฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ต้องขึ้น
ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องทนขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลเสีย
อืม ครับ
นอนเจ็บป่วยจริงๆหนักๆกันนั้นถึงต้องหยุด
อืม
ถึงว่าหาใครมาช่วยได้ก็เอามาช่วยกัน
อืมครับครับ
แต่คนที่มาช่วยนี่ลองว่าเขาเคยบิดซ้าย
อืม อืม
แต่เรามาจับบิดฟ้าเนี่ยน้ำตาลเสียอีกหยุดไปอีก
บิดคืออะไร
พูดว่าร้องเขาอยู่พะเนี่ย
อ๋อ
แต่ไอ้คนขึ้นไปช่วยเนี่ยเขาไม่รู้ว่า
อ๋อ อ๋อต้องลองในแนวเดิมด้วย
ต้องดึงขึ้นมาปาดเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าเขาเคยดึงมาซ้ายเนี่ย
อืมอืม
แต่ไอ้คนที่ขึ้นไปช่วยเนี่ยไอ้คนไอ้เจ้าของเดิมเนี่ยป่วยอ่ะ
อ่า อ่าครับครับ
กลับมาดึงมาทางเนี่ย
อ่า
อันนี้แหละทีเนี้ยน้ำตาลเนี่ยเสียแล้ว
เสียแล้ว
น้ำตาลเสียแล้วน้ำตาลจะว่าปริมาณใด2
อืม
ลิตรจะมาเหลือลิตรเดียวหรือว่า ลิตรฟ้าเนี่ย จะมีส่วน
เรียกว่ามีเทคนิคเยอะเลยนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ
ละกัน พลิกแพลงเยอะ
ครับครับคุณยาย คุณยายพอรู้ราคาน้ำตาลปี๊บในปัจจุบันนี้ไหม ที่ไม่ใช่น้ำตาล
รู้
มันกิโลเท่าไหร่
มัน ปิ๊บหนึ่ง
กิโลหนึ่งไอ้ที่เขาขายน้ำตาลปี๊บนี่มันทำด้วยมะน้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมหรือว่าอะไร ไม่
น้ำตาลมะพร้าวเขาก็มี
เออน้ำตาลปี๊บนี่ทำจากอะไรที่เขาขายในตลาดนะ
แรกก็น้ำตาลมะพร้าวส่วนหนึ่ง
อ่า
ก็ใส่ปี๊บเหมือนกัน
อ่าฮะ
น้ำตาลนี่ก็ไปใส่ปี๊บเหมือนกัน
อ่าเข้าใจแต่ว่าน้ำ
พยายามเขาจะรู้
ตาลที่ขายกันเยอะๆเนี่ยผมเข้าใจว่าคงไม่ใช่น้ำตาลจากไอ้ต้นตาลหรอกเพราะว่าต้นตาลมันมีไม่มากใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นน้ำตาลในตลาด
จะเป็น น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
เขาเอามา ผมไม่พูดดีมั้งว่าเขามาผสมอะ
อ๋อแต่มีส่วนผสมของน้ำตาล
มีส่วนผสมของอื่นอะ
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ปริมาณมันมาก
แล้วราคาเท่าไหร่
ราคาก็ถูกลง
ในต ถูกเท่าไหร่ประมาณ
30 บาท35 บาทกิโลละ
อ๋อครับ
แต่อันนี้ของแท้แน่นอนที่ไม่มีอะไรผสมเลย
อืม ของแท้ ครับ
ครับ
ครับ ครับ อะไรยาย ฮะยาย
ฮะ
คุยกันก่อนเราคุยเรื่องน้ำตาลเราก่อน น้ำตาลไอ้จากน้ำจากต้นตาลเนี่ยประโยชน์มันทำอะไรได้บ้าง
ทำขนม
ทำขนม
ใส่พริก
อ๋อก็คือทำกับข้าวอะนะแต่ว่าความเหนือกว่าของมันคืออะไรกับน้ำตาลทั่วไป
ใส่แกง เนาะ
คือ น้ำมันดีกว่าน้ำตาลทั่วไปยังไง
มันดีเพราะว่าไม่ได้ผสม น้ำตาลทราย
อ
ไม่ผสมือื่นๆ
ม อ๋อมันเป็นความหวานธรรมชาติของต้นตาลเลย
ทั้งหมด ใช่ใช่ใช่
คือคุณยายทำเนี่ยไม่เอาน้ำตาลมาเพิ่มให้มันมีรสหวานขึ้น
ไม่มี
อืม
ส่วนน้ำตาลเขาแท้ๆ
ครับอันนี้หรือเปล่าเป็นที่มาของขนมเมืองเพชรเขาบอกขนมไทยเมืองเพชรเนี่ยอร่อยที่สุด
ก็อย่างนี้แต่ที่
ฮะ
ใช่
แล้วไอ้ที่เขาขายกันริมถนนเนี่ยคุณยายเขาทำด้วยน้ำตาลนี้ทั้งหมดไหม
น้ำตาลอะไรล่ะ
ไม่ไอ้พวกขนมหม้อแกงขนมไทยอะไรที่เป็นขนมขึ้นชื่อของเมืองเพชรอ่ะ
แต่ว่าเมืองเพชรนี้ก็น้ำตาลนี่แท้ๆแต่ว่าที่อื่นยายรู้
อ๋อ ยายไม่รู้ใช่ไหม แต่ที่เมืองเพชรนี่รับประกันได้เหรอไอ้พวกแม่กิมลังแม่กิมเองแม่กิมนู่นกิมนี่อะเขาใช้น้ำตาลนี่หรือเปล่า
เอ๊ะแม่กิม ก็ไม่รู้สิเขาอยู่ห่างอ่ะ
ไม่รู้เนาะ ต้องชิมเอาเองใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> เดี๋ยวต้องถามคนหนุ่มอย่างพี่สมชายดีกว่าพี่สมชายถามจริงๆวันเนี้ย
ครับ
ไอ้ตลาดมันก็กว้างขึ้น
อืม
ปริมาณขนมเมืองเพชรที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกที่เลี้ยงกันอยู่ทางท้องถนนเนี่ยมั่นใจขนาดไหนว่าใช้น้ำตาลนี่100%
แต่ในส่วนความคิดของผมนะผมไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ครับจากการกินจากการ
อืม
ชิมเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันจะหวานแล้วมันแหลมเกินอะมันหวานจัดเกินไม่หวานนุ่มนวลไม่หวานมันเนี่ย
อื ม อืม
แต่หากจะได้กินแบบขนมหม้อแกงแท้ๆของคนเมืองเพชรเดิมๆนะ
ครับ อืม
ต้องมากินแถวแถวเนี้ยแถวบ้านผมเนี่ย
คือกินแถวบ้านนอกบ้านนอกว่าไงต้องมาในชนบทเลยนะ
บอนบ้านนอกเนี่ยยังมีงานแต่งงานงานบวชงานศพอะไรพวกเนี้ยนั่นแล้วเขาทำจากน้ำตาลโตนดแท้ๆ
อืม อืม อืม
แต่ไม่มีอื่นมาผสมผสานเลย
อืม
แล้วมันจะได้รสที่ว่าได้อรรถรสแบบ
อืม
แตกต่างกันมาก
อืม
นะครับ
คุณยาย
จ้า
โอ้โหนี่มันทำยากเนาะเนี่ยเนาะ
ทำยากหลายขั้นตอน
อืม ตายกันตอน
ว่าจะนวด
อันนี้ต้องค่อยๆเอาน้ำตาลขึ้นมานวด
เอาปลีมานวดสิ
อืม
นวดแล้วก็
ครับ
ได้5 วัน
อือหือ
มัดติดกันเอาน้ำขึ้นไปแช่
อืม โอ้
พ
อืม
อแช่ 3 คืน
ครับ อืม
ทอดน้ำแช่ออกมา
ครับ
ปาด
อืม
เขาก็บอกลง
ครับ นี่คุณยายต้องนวดอย่างนี้อีกนานไหม
นานไหม
ฮะ เป็นชั่วโมงไหมต้องทำอย่างเงี้ยต้องทำอย่างเงี้ยอีกเป็นชั่ว
สมควรถึงชั่วโมงจะได้แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อนี่อันนี้จะได้แล้ว
ใช่
แล้วต้องเอาขึ้นเตาไฟอีกหรือเปล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วนะ
เอาใส่หม้อ
อืมใส่หม้ออ๋อปีตาลอ๋อโอเคแต่
นี่แหละ
ปีตาล
นี่แหละนวด
อ๋อเดี๋ยวมานวดอีกเหรอ
ไม่ต้องสินวดทีแรก
อ๋อ อ๋อนวดตอนที่ขึ้นจะไปตัดเออ
ไป นวดบนยอด
นวดบนยอดให้น้ำตาลมันออกนวด
นวด มัดติดกัน 4 ปี
อืม อืม
แล้วก็เอาน้ำไปแช่
ครับครับครับ อืม
ฟ้าจะออกมาเป็นแบบนี้
ครับโอ้มันยุ่งยากเนาะ
นาน อู้หลายขั้นตอนมากมากมาก
หลายขั้นตอน
เอาไม่เตะ
ฮะ
เอามานี่ไม่เตะนี่
เอาไม่แปะ อ๋อเนี่ยแซะเป็นน้ำตาลเนาะคุณยาย
นี่แล้วเป็น
อืม อืมเป็นปึกแล้วเริ่มเป็นปึก
จบแค่นี้นี่
อืมจบแค่นี้
ใช่ เดี๋ยวบอกเอาไว้กลาง
อ๋อต้องเอาไว้ข้าง
แปะมานี่
แปะมานี่อืม
หน้าชายก็มาฝาก2 วันแล้วได้โคหน่อย
อืม อืม
เดี๋ยวเขาเอาเขาไปเขียวเอง จะออกมาเป็นเนื้อ
ครับ
เดี๋ยวไปติด
ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอา ท่านผู้ชมครับ เป็นความยากลำบากค่อนข้างมากนะครับจากน้ำตาลโตนดกว่าจะมาเป็นน้ำตาลปึกเพื่อที่จะไว้รอรับการประกอบอาหาร นี่คือภูมิปัญญาไทยและก็เป็นความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้จากธรรมชาติ นับว่าเป็นความงดงามและที่สำคัญที่สุดคุณยายเป็นคนที่ถึงแม้จะอายุจะยังมากแต่ก็ยังขยันขันแข็งและยังดำรงอาชีพอยู่ด้วยการทำน้ำตาลโตนด ท่านผู้ชมครับ ใครมีเรื่องดีๆนะครับมีเรื่องแปลกๆหรืออาชีพที่น่าสนใจติดต่อทางรายการมาได้ที่ตู้ปน101ปนราชดำเนินกลางพระนครกรุงเทพ10200ครับ